โยแท็กไทายเตอร์สบายดีเดอ้อมาในายามเรื่อเ่ในเพียงน้องเอ้ยมาฟังเพลงนำกันได้เลยเดอ้อเห้ของเพลงสุดฟังเนาะมดวนมามวกับโจนฟังไว้นำการในเ,เพียงน้องเดอ้อดีเมื่อสุอ้กุศเนาะไม่ว่าจะเป็นเอัง หน้าสงสารทามาดูเอากันโดนไปความสัมพันธ์นอกกันหายใจต่อไปบ้า ค่ะสวัสดีเด้อเอซีมอกทุกคนอนาะที่ห้อตอีกสองอาทิตยตอนนี้เนาะไปนอนตรงเด้อเอาอะไรสัมือเนี่ยเนาะปกติว่าบจันญามบี